สวัสดีครับ ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สัปดาห์นี้ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกายน คุณที่เกิดวันจันทร์ ได้อิทธิพลของไพ่พระรามครองราชย์สิบเหรียญ พระอิศวร ราชาดาบ ลงทันหนุมาน ห้าเหรียญ เฮงยืนหนึ่ง เรื่องการเงิน ธุรกิจ ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกา ดวงชะตาฟ้าเปิด การลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า สอง และ สาม พฤศจิกา ช่วงปลายสัปดาห์ ต้องระวังเรื่องเสียเงิน โดยเฉพาะซ่อมรถ ยานพาหนะ ซ่อมบ้านนะครับ สัปดาห์นี้ งานราชการทหารตำรวจ มีแรงกดดันสูง มีคู่แข่ง อิทธิพลของไพ่พระอิศวร สวดโอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ โอมนมัสสิวายะ ขอบารมีองค์พระศิวะเทพ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร อธิษฐานจิตขออย่างละเอียดเรียบร้อยแล้วให้พูดว่าโอมสารติสามครั้งนะครับ งานประจำ บริวารให้การส่งเสริมสนับสนุน งานด้านการขายการตลาดมีข่าวดี ความรักต้องระมัดระวังอารมณ์ขึ้นลงของตัวเราเองและคนรอบข้าง ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุมากกว่า และผู้หญิงขาวเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้ ระวังกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้าย และของมีคมเป็นพิเศษในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาและวันที่ สอง พฤศจิกา ทิศเหนือ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล สองห้าเก้าหนึ่ง เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงการประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ทำบุญใส่บาตร ถวายเพล ทำโรงทาน เลี้ยงอาหาร เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิรชาคตะรสาทั้งหมด สิบห้า จบ และสวดมังคลปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกาได้อิทธิพลของไพ่ราชินีดาบ พระแม่อุมา ไพ่หนึ่งถ้วย นางสีดา ไพ่ The Magician ไพ่พิเภก เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ คือคุณที่เกิดวันอังคารครับ สัปดาห์นี้โดดเด่นเป็นพิเศษตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกา มีข่าวดีเรื่องของการงาน มีผู้ใหญ่ส่งเสริม คนโสดพบรักที่พัฒนาเป็นเนื้อคู่ อิทธิพลของไพ่ Magician หรือไพ่พิเภกยังมีโชคลาภจากการเดินทางและจากที่อยู่อาศัยอีกด้วยนะครับ ยี่สิบเก้า ตุลา สอง พฤศจิกา ต้องระมัดระวังเอกสารสัญญา คดีความ ธุรกิจที่ดิน อสังหา ซื้อมา ขายไป โดดเด่นเป็นพิเศษ มีข่าวดี ระวังสุขภาพทางเดินอาหาร ผู้ชายผิวขาว เจ้าเนื้อ อายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาว รูปร่างสันทัด อายุน้อยกว่า นำโชคที่ดีมาให้คุณที่เกิดวันอังคารนะครับ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล ห้า แปด สาม หก เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงคนรักและผู้ใหญ่นำโชคที่ดีมาให้ ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัดสาธารณกุศล เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจะโตโรตินังทั้งหมด แปด จบ และสวดเมตตาปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวัน สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระนารายณ์แปลงกาย เจ้าหญิงดาบ ไพ่พระลักษณ์ต้องหอก สี่ดาบ และไพ่สุรัสวดี ราชินีถ้วย เฮงยืนหนึ่ง เรื่องการขาย การตลาด การติดต่อสื่อสาร งานด้านการขนส่ง โดดเด่นเป็นพิเศษครับ อิทธิพลของไพ่พระนารายณ์แปลงกาย ผู้ชายผิวขาว เจ้าเนื้อ ผู้หญิงผิวสองสี รูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า และผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ในสัปดาห์นี้ครับ ระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษสำหรับคุณที่เกิดวันพุธกลางวัน โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกา ต้องระมัดระวังทางเดินอาหาร ตัวร้อน เป็นไข้ เส้นเลือด หัวใจ และความดันครับ มีเกณฑ์ตัดสินใจใหม่ๆ ในเรื่องของความรัก เรื่องของหัวใจ และในเรื่องของการงาน จะลงทุน จะเปลี่ยนงาน จะเริ่มต้นความรักใหม่ๆ ช่วงนี้อย่าลืมถามหัวใจตัวเองนะครับ อิทธิพลของไพ่ราชินีถ้วย และไพ่เจ้าหญิงดาบ งานประจำโดดเด่นเป็นพิเศษ มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน มีความก้าวหน้า แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุน เอกสาร สัญญา คดีความ และเรื่องของบริวารให้ดี ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล สี่ เก้า ห้า แปด เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญกับคนพิการเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวด ปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด สิบเจ็ด จบ และสวดโมรปริตเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกา ได้อิทธิพลของไพ่สี่คฑาหนุมานครองเมือง เจ็ดเหรียญวานอนถมทะเล ไพ่จอมปีศาจ ทศกัณฐ์ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เรื่องเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ รวมไปถึงเสียเงินในแบบเป็นเรื่องก็ต้องระวังด้วย เรื่องซ่อมรถ ยานพาหนะ เรื่องของสุขภาพทั้งตัวเราและคนในครอบครัว รวมไปถึงของหายหรือว่าโดนหลอกลวง อันนี้ต้องดูแลตลอดสัปดาห์เลยนะครับ ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกา โดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับงานราชการทหารตำรวจ มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ มีผู้ใหญ่ส่งเสริม มีความก้าวหน้ารออยู่ครับ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกา มีโชคจากบริวารให้โชค ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัด อายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับเอกสารสัญญาคดีความ การผิดพลาดเสียหาย หรือการเลื่อนล่าช้ากว่าที่คาดหวังไว้ อย่าลืมเตรียมแผนสอง แผนสาม แผนสำรองเอาไว้ด้วยนะครับ ความรักสัปดาห์นี้เป็นกำลังใจให้ได้อย่างดี และสำหรับคนโสดมีโอกาสพบเจอความรักในช่วงต้นเดือนพฤศจิกา คือวันที่หนึ่งถึงสามพฤศจิกาครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืน มีโชคจากสัตว์เลี้ยง จากบริวาร การเดินทางทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศมงคล เลขเจ็ด สี่ ห้า สาม เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงการเดินทางและคำพูดนำโชคที่ดีมาให้ มีผู้ใหญ่ส่งเสริม ทำบุญทุนการศึกษาเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคะพุทธปันทูธรรมวะคะทั้งหมด สิบสอง จบ และสวดทัชคปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี สัปดาห์นี้ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกาได้อิทธิพลของไพ่ห้าถ้วย สี่เหรียญราชาคฑา พระนารายณ์ พระลักษณ์ถือสอน ทศกัณฐ์ แพ้ความ เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ คือคุณที่เกิดวันพฤหัสบดี คู่กับวันอังคารครับ สัปดาห์นี้โดดเด่นในเรื่องของการงาน คดีความได้รับชัยชนะ เอกสารสัญญาได้รับการแก้ไข สิ่งที่รอคอยไว้มีเกณฑ์สำเร็จครับ และยังได้อิทธิพลของไพ่พระลักษณ์ถือสอน แปลว่าได้สิ่งที่รอคอยมานาน ไพ่ราชาคฑาผู้ชายผิวสองสี รูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่า ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกา มีโชค สอง สาม พฤศจิกา ต้องระมัดระวัง ซ่อมรถ ยานพาหนะ รวมไปถึงอุบัติเหตุจากของมีคมครับ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล สัปดาห์นี้คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางและติดต่อประสานงาน การลงทุนดวงชะตาฟ้าเปิดในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกา หก เก้า ห้า สอง เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน และความรักนำความสุขมาให้ ทำบุญร่วมสร้างถาวรวัตถุ เป็นสาธารณกุศล ถนน โรงเรียน สะพาน วัด โบสถ์ วิหาร เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด สิบเก้า จบ และสวดอภยปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกา ได้อิทธิพลของไพ่ เดทสังหารนนทก The Lover ความรัก Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชค เฮงยืนหนึ่งในเรื่องความรัก ธุรกิจ ด้านสาธารณสุข ประกันชีวิต แพทย์ พยาบาล เภสัชกร รวมไปถึง ฟิตเนส เรื่องของการออกกำลังกายและสุขภาพครับ ดวงชะตาฟ้าเปิด การลงทุนมีเกณฑ์ขยับขยาย ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า แต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของซ่อมรถ อุบัติเหตุ รวมไปถึงของมีคม โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลา วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลา สอง และ สาม พฤศจิกา มีข่าวดีในเรื่องที่รอคอย รวมไปถึงเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ตกลงกันได้เรียบร้อยดีครับ คนโสดพบเจอความรักโดยไม่คาดฝัน ที่รอคอยความรักมีโอกาสรีเทิร์นกลับมา ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารเป็นพิเศษ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล ผู้ชายขาว เจ้าเนื้อ อายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีสันทัด อายุมากกว่า ผู้หญิงขาว เจ้าเนื้อ อายุน้อยกว่า นำโชคที่ดีมาให้ สอง หก เก้า สาม เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงความรักที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ ทำบุญบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพ ทำบุญกับผู้ที่สูญเสีย หรือครอบครัวผู้ที่สูญเสีย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบ และสวดรัตนปริตร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกา ได้ที่ผลของไพ่เก้าดาบ วิตกนางสีดา พระรามครองเมือง The Emperor ไพ่ Hermit หรือไพ่พระฤาษีชนก เฮงยืนหนึ่ง เรื่องครู อาจารย์ งานวิชาการ การสอบ การแข่งขัน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเอง น่าปลาบปลื้มใจครับ ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกา มีข่าวดีในเรื่องของงานประจำ การสอบ การแข่งขัน อิทธิพลของไพ่ พระรามครองเมือง พระฤาษีชนก งานราชการทหารตำรวจ งานด้านต่างประเทศ ประสบผลสำเร็จ มีข่าวดี แต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในเรื่องความกังวลใจ เรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือการคิดมากเกินไป ช่วงนี้ต้องทำใจให้สบายๆ เลี่ยงเลี้ยง เย็นๆนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา วันที่ สอง พฤศจิกา ต้องระมัดระวังของมีคม ต้องระวังบาดแผล และยังต้องระวังเรื่องของของหายอีกด้วยครับ การเงินสัปดาห์นี้เข้ามือซ้าย จ่ายออกมือขวา มีสภาพคล่อง แต่ไม่ค่อยเหลือเก็บ คนโสด มีโอกาสพบเจอ ผู้สูงวัยกว่า คนมีครอบครัว มีเกณฑ์ขยายครอบครัว มีบุตร แต่งงาน ซื้อบ้าน มีโชคจากผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดอายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล เก้า สาม หก แปด เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคซื้อที่ดิน ร่วมซื้อที่ดินให้กับสาธารณกุศล โรงเรียน วัด เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด สิบ จบ และสวดขันธปริตร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกาได้ที่ผลของไพ่เจ้าชายคฑาพระรามตามหานางสีดา ไพ่สามถ้วย ทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดา และไพ่สังฆราชา ไพ่พระอินทร์ เฮงยืนหนึ่งงานด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสารธุรกิจขนส่ง งานด้านการเดินทาง ส่งออก นำเข้า โดดเด่นเป็นพิเศษ รวมไปถึงธุรกิจ ไอที ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกา มีข่าวดีสำหรับงานประจำ ผู้ใหญ่ส่งเสริม มีความก้าวหน้า ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สาม พฤศจิกา มีโชคจากผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาวสันทัดอายุน้อยกว่า และมีโชคจากบ้านที่อยู่อาศัย ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องความรัก ระวังรักคนมีเจ้าของ โลกสองใบหรือรักสามเศร้า ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล สัปดาห์นี้เอกสารสัญญาตกลงกันได้เรียบร้อยดี ก่อนเดือนพฤศจิกาครับ หนึ่ง ห้า เก้า สาม เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคค่าน้ำ ค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สัปดาห์นี้ระมัดระวังกล้ามเนื้อกระดูกและสายตาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา วันที่ สอง พฤศจิกา สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด หก จบ และสวดโพชฌังคปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกัน เชื่อมั่นในไพ่ ในผมและในตัวเองกับผมคฑา ชินบัญชร สวัสดีครับ